กุ้ง นี่นะคะเราลวกเสร็จแล้วนะคะแล้วอันนี้เครื่องมีหอมมี มะเขือเทศนี่เราใส่พริกลง
ใส่พริกลงไป อันนี้น้ำกระเทียมดองน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ ใส่น้ำปลาลงไป ผงนัวนิดหน่อยนะคะ นั่นแล้วก็คนให้เข้ากัน นี่มีกุ้งมีเต้าหู้ปลานะจ๊ะ แล้วก็ใส่เครื่อง
นี่ลงไปเลย ใส่หอมใส่ มะเขือเทศลงไป แล้วจ้า ตำขนมจีนซีฟู้ดนะคะรวมมิตร
ตำพริกกับกระเทียมนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกเคี่ยวลงไป ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกของเราลงไปนะคะ ต้มเองนะคะใส่เยอะๆเลย แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง มะนาวจ้า ใส่ลงไปให้หมดเลย ชูรสกับน้ำตาลใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะใส่ของ ทะเลแล้วก็ขนมจีนเรา ตำขนมจีนทะเลนะคะ นี่เลย ใส่ผักบุ้ง อันนี้หอยทอดแบบเผ็ดนะคะ ทำ กระทะใหญ่นะคะ จะใส่หอมลงไปก่อนนะคะนิดหน่อย ใส่หอมลงไปผัดนิดหน่อยนะคะ
อร่อยเหมือนกันนะคะ
สุกแล้วนะจ๊ะ นี่จ้าหอยทอดของเราจ้า นี่นะจ๊ะ หอมมาก ไก่อบเนยนะคะ